สวัสดีครับผมมิ้นหนองมนคนนางรองนะครับ วันนี้ทำคลิป ห้า นาทีนะครับกับการดูพระแท้เหรียญรุ่นพิเศษหลวงปู่เมาพลวิริโย ปีหนึ่งเจ็ด นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับร้านนะครับ ร้านมิ้นพระเครื่องครับอยู่กลางใจเมืองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับการันตีแท้สากลนะครับให้ราคาสูงรับเช่าและให้เช่านะครับเครื่องรางพระเครื่องสายยอดนิยมนะครับนี่ นะครับใครที่เช่าหาพระเครื่องกับผมนะครับทางร้านเราจะมีบัตรรับประกันให้ทุกองค์นะครับบัตรรับประกันให้ทุกองค์นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับมีเพจร้านนะครับเพจร้านมิ้นพระเครื่องนะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับกดติดตามได้นะครับทาง Facebook นะครับ มาดูนะครับ เหรียญรุ่นพิเศษนะครับเกริ่นก่อนนะครับ เหรียญรุ่นพิเศษหลวงปู่เม่าพลวิริโยเนี่ยสร้างปีหนึ่งเจ็ดนะครับพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรนะครับเป็นประธาน ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับศักดิ์ศรีเท่ากันกับเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับต่างกันแค่ประธานในการจัดสร้างนะเก็บได้ทั้งสองเหรียญและความนิยมเล่นหา ที่ความนิยมเล่นหานะครับ ไม่แตกต่างกันเลยครับเก็บได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับเก็บได้ทั้งสองรุ่นนะครับต่างกันแค่ประธานในการจัดสร้างนะครับศักดิ์ศรีเท่ากันมาดูกันว่า แท้ดูอย่างไร นะครับแท้ดูอย่างไรนี่ครับเทคนิคผมภายในห้านาที ปรับ นี่ ใต้คางเห็นไหมครับ เห็นเส้นใต้คางไหมครับ จำไว้นะครับเส้นใต้คางต้องมีนะครับของเก๊ถอดไม่ค่อยติด นะครับนี่เส้นแตกตรงสอสารา นะครับ ต่อมานะครับ ดูที่ปลายผมเห็นปลายผมไหมครับ นี่เห็นเส้นผมนี่ตรงออ่างเห็นไหมครับตรงคำว่าฉลองมันจะแล้วก็ อา อายุนี่ครับเห็นไหมจะมีเส้นเส้นผมนะครับเส้นผม แตกมาบริเวณนี้ นะครับ ต่อมาพลิกด้านข้าง นี่สี สีของเนื้อเหรียญ นะครับสีของเนื้อเหรียญ จำเลยนะครับนี่นวะนะครับอันนี้นวะ นวะต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ ของเก้เป็นเนื้อแบบทองแดงนะครับ อันนี้นวะนะครับจำนวนในการสร้างเหรียญนวะไม่เกินห้าร้อยเหรียญนะครับไม่เกินห้าร้อยเหรียญ นะ พอดูเนื้อเสร็จแล้วนี่เนื้อนี่บอกเลยนะครับเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ เนื้อจำเนื้อเนื้อเหรียญนวะนี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ นะต่อไปตามต่อไปเลยเทคนิคเทคนิคอีกเทคนิครอยตัด จำรอยตัดให้แม่นนะครับตัดฉีก นี่ จำรอยตัดให้แม่นนะครับตัดฉีก จัดฉีก อ่ามาดูอีกด้านหนึ่งนี่รอยตัดอีกด้านหนึ่ง ตัดฉีกนะครับ มา ตัดฉีกรอยตัดอีกด้านหนึ่ง จำรอยตัดให้แม่นนะครับกับเนื้อ นะครับ ไปตามไปต่อด้วยอีกเทคนิคหูห่วงต้องปริ้น ไม่มีรอยปั๊มซ้อน นะครับหูห่วงต้องปริ้น นะครับ เพราะเจาะแบบกระแทกนะครับ เนื้อโลหะต้องปริ้นออกมานะครับ ต้องไม่มีรอยปั๊มซ้อนนะครับ เนื้อต้องปริ้นออกมา อ้าวมาดูภาพรวมด้านหลัง นะครับภาพรวมด้านหลังนะครับ นี่ตัวหนังสือ นะครับติดครบชัดนะครับ ที่ระลึกในการสร้างอุโบสถนะครับ วัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเขียนไว้ไข่ปลาติดเต็มนี่นี่ไข่ปลาตรงไหนครับนี่นี่เม็ดนี่ เม็ดไข่เม็ดเนี่ยเม็ดกลมๆเนี่ยครับรอบๆเหรียญเนี่ยไข่ปลาต้องติดนะครับ ถามว่าเหรียญบางเหรียญไม่ติดมีมีนะครับแต่อันนี้ถือว่าเหรียญสวยนะครับไข่ปลาติดเต็ม ไข่ปลาติดเต็มนะครับยันนะครับยันมะอึมะอะคะนะมะพะทะนะครับนี่กำกับไว้หมดนะครับ มะอึมะอะนะมะพะทะนะนี่คะนะครับกำกับไว้หมดเลยนะครับดินน้ำลมไฟนะครับเมตตามหาเสน่ห์คงกระพันชาตรีกันพูดผีปีศาจ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะมะพะทะคุมอยู่หมดอ่ะโค้ดนวะจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โค้ดนวะอยู่ใต้ใต้ใต้อึนะครับนี่ครับอึ นะครับ โค้ดมะนะครับ มีลักษณะเห็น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  นี่นะครับโค้ดต้องเป็นแบบนี้นะครับโค้ดตอก ตอกนะครับไม่ใช่โค้ดถอด นะครับ โค้ดตอกลงไปนะครับ เห็นไหมครับโค้ดมะ นะครับโค้ดมะ เห็นวงกลมที่รอบโค้ดที่รอบอ่ามะไหมครับอยู่ตรงโค้ดเนี่ย มีลักษณะเหมือนกีบดอกบัวนะครับ นะไม่ใช่ไม่ใช่ไข่นะครับ เป็นกลีบดอกบัว กลีบดอกบัวนะครับรอบ รอบด้วยตัวมะนะครับเรียกว่าโค้ดมะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นวะอยู่ฝั่งนี้เนื้อเงินก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับทองแดงอยู่ด้านล่าง นะครับทองแดงอยู่ทางล่างนะครับ อันนี้นวะจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นวะจะอยู่ฝั่งฝั่งใต้คำใต้ อักขระอึนะฮะ ตรงคำว่าตรงนี้ครับวัดสี่เหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นวะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเนื้อเงินก็อยู่ตรงข้ามกันนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นนวะ นี่เป็นนวะนะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับ ให้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมจะทำคลิปดีออกมาให้ท่านอีกนะครับภายในห้านาที นะกับการดูเหรียญแท้ของ รุ่นพิเศษนวะนะครับเนื้อนวะหลวงปู่เมาพลวิริโยนะครับท่านใดชอบนะครับกดถูกใจและกดติดตามให้ผมนะครับผมมิ้นหนองมนคนนางรองนะครับขอขอบพระคุณครับ